บอสโจโพสต์แบบนี้ถึงอุ๋งอิ๋งทำอุ๋งอิ๋งแทบน้ำตาไหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงบอสโจหัวหน้าวง หัวเรือใหญ่ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงประเด็นเรื่องบอสโจนะคะได้โพสต์ลง Facebook ถึงน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากที่เพลงน้ำตาอีหลาน้อย ได้ถูกปล่อยลงเมื่อวานนะคะ ก็ได้รับกระแสตอบรับดีมาก ได้รับ หนึ่งแสนวิวภายใน หนึ่ง ชั่วโมง และซึ่งหากใครได้ไปฟังเพลงน้องแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเนื้อเพลงเป็นชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งที่โดนดราม่ามากมาย เป็นเพลงที่คนฟังแล้วทำเอาน้ำตาไหลเลยค่ะ ซึ่งหากใครได้ติดตามแฟนเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือ Facebook ของบอสโจยมนินทร์นะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ ที่บอสโจได้แต่งเพลงนี้ บอสโจได้บอกเลยว่า แต่งมาเพราะว่าเห็นใจลูกสงสารลูกที่โดนดราม่ามากมาย ซึ่งบอสโจนะคะก็ได้โพสต์เนื้อเพลงลงไปทั้งหมด สาม ครั้ง ครั้งที่ สาม คือครั้งที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ อีกทั้งยังทนายเอคนแต่งเพลง ก็บอกว่าเพลงที่บอสโจแต่งให้น้องอุ๋งอิ๋งด้วยตัวเองเนี่ยแทบไม่ต้องขัดเกลาอะไรเลย สมบูรณ์แบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซึ่งหลังจากที่บอสโจได้โพสต์เนื้อเพลงลงนะคะ คนได้อ่านกันแล้ว ก็รู้เลยว่าเป็นดราม่าของน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งโดนดราม่ามากมาย แต่น้องก็ยังฮึดสู้ มีความเข้มแข็งมากๆ ได้รับการ support จากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับการ support จากพ่อแม่ของน้องเอง อีกทั้งได้รับการ support จากบอสโจและก็ซอนุชนะคะทำให้น้องผ่านมันมาได้ และหลังจากที่ปล่อยเพลงน้ำตาอีหลาน้อยนะคะ คนก็แห่ชื่นชมในการถ่ายทอดอารมณ์ของน้องอุ๋งอิ๋งทำให้คนที่ได้ฟังได้ชมเนี่ยอินไปกับเพลงนะคะ และล่าสุดโพสต์ของบอสโจได้โพสต์ลงทำเอาคนฟังแล้วก็คนได้เห็นได้อ่าน น้ำตาแทบไหลเลยค่ะ เชื่อว่าหากน้องอุ๋งอิ๋งได้อ่านก็คงจะรู้สึกเหมือนกัน บอสโจนะคะได้โพสต์ประมาณว่า สิ่งที่มูลค่ามากกว่าคำว่าหนึ่งในมาแรงในประเทศไทยและหนึ่งวันล้านวิว คือมรดกภูมิปัญญาจากพ่อที่มีให้ลูก แฮชแท็กน้ำตาอีหลาน้อย จะเป็นตราประทับติดตัวนางตลอดไปอีกหนึ่งผลงานจากพ่อ แอดอ่านแล้วซึ้งมากๆค่ะ คำว่ามรดกจากพ่อ คือมีให้ลูกติดตัวไปเพื่อใช้ในการทำมาหากิน บอสโจคงรู้สึกภูมิใจในตัวน้องอุ๋งอิ๋งมากๆ เอ็ดเองก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเช่นกันค่ะ ก็ฝากทุกคนคอยติดตามคอย support น้องอุ๋งอิ๋งและบอสโจไปเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ